안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ILLIT กับงานประกาศรางวัล ล่าสุดนี้ที่เด็กๆเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะครับ แต่ว่าแฟนๆรู้สึกไม่ค่อยโอเค เพราะว่าเด็กๆไปงานปุ๊บรางวัลไม่ได้เลย ทั้งๆที่ผลงานของ ILLIT นั้นเนี่ยถือได้ว่าดีมากๆ ตั้งแต่เปิดตัว Magnetic ออกมาทั้งในบ้านและก็นอกบ้านทำได้ดีหมดชาร์ตเกาหลีใต้หรือว่าอินเตอร์ ทั้งยืนชาร์ตยาวกระแสดีทั่วบ้านทั่วเมือง Perfect All Q เอยใดๆเอยนะครับแล้วก็มีรางวัลบิลบอร์ดเข้ามาด้วย แต่ว่าในงานประกาศรางวัลครั้งนี้นั้น ILLIT ไม่ได้ถ้วยรางวัลกลับมาหรือติดไม้ติดมือมาแม้แต่ถ้วยเดียว ตอนแรกแฟนๆคิดว่าถ้าไม่ไปงานเนี่ยก็จะไม่ได้รางวัลหรือเปล่า แต่นี่เนี่ยเด็กๆไปงานกันนะครับผลงานทุกอย่างมีให้เห็นชัดเจนว่าปังแค่ไหนแต่พลาดถ้วยรางวัล และในงานรอบนี้เนี่ยไม่มีรางวัลแดซังนะครับรางวัลบนซัง ILLIT ก็พลาดและวงอื่นๆเนี่ยที่มีเปอร์เซ็นต์คิดว่าน่าจะได้ก็พลาดกันไปหมดเลย ทางแฟนคลับของ ILLIT ก็มองมาประมาณนี้แล้วก็คิดว่าทำไมนะทำไม ILLIT ถึงไม่ได้รางวัลเขาวัดจากอะไรกันแน่ แฟนเก่าเนี่ยก็มองว่างานนี้เนี่ยอาจจะแบบใช้เกณฑ์ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าใช้เกณฑ์นี้ ILLIT ก็ดีทั้งในบ้านและก็นอกบ้านนี่นาอ้าวแล้วยังไงทำไม ILLIT ถึงพลาดถ้วยรางวัลไม่ได้แม้แต่รางวัลเดียว อย่างน้อยรางวัลเกี่ยวกับ Rookie เนี่ย ILLIT ก็ควรได้หรือเปล่า เพราะกระแสแรงตั้งแต่เปิดตัว รางวัลบนซังก็ไม่ได้ ILLIT ก็ยังพลาดอีก Next Leader Award ก็พลาดนะครับ ทุกอย่างคือไม่ได้ถ้วยเลยแม้แต่ถ้วยเดียว ไปมือเปล่าก็กลับมือเปล่าแบบนั้น รู้สึกแปลกๆไหมทำไมถึงทำกับ ILLIT แบบนี้ล่ะ ยอดอัลบั้มก็ดีนะ ชาร์ตในเกาหลีก็ดี ชาร์ตต่างประเทศเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าคนเซ Magnetic กันทั่วโลก ถ้าเป็นแบบนี้ปีหน้าเนี่ยต่อให้เชิญก็ไม่ต้องไปแล้วไหม เพราะว่าไปแล้วก็โดนอะไรแบบนี้ กลับมาทำผลงานของตัวเองปังๆ แล้วไปงานรางวัลที่เขาแบบพร้อมที่จะให้รางวัลด้วยความจริงจะดีกว่าหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นแฟนคลับ ILLIT ก็มองแบบนี้นะครับ และทุกคนคิดยังไงกันบ้าง กับการที่ ILLIT เนี่ยเข้าร่วมงานประกาศรางวัลในรอบนี้แต่ว่าพลาดถ้วยไม่ได้มาแม้แต่ถ้วยเดียว และที่สำคัญคือรางวัลที่ควรจะเป็น ILLIT เนี่ยก็ไม่ใช่ ILLIT ทั้งที่ยอดทุกอย่างก็ทำถึงมาตลอดแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ แต่ก็พลาดไปแฟนคลับ ILLIT งงกันไหมเหมือนที่แฟนเก่าเนี่ยเขางงกันว่า ILLIT พลาดถ้วยได้ยังไง แม้แต่ถ้วย Rookie ก็ไม่ได้ คอมเมนต์กันมานะครับ คลิปนี้เราไว้อัปเดตเรื่องราวของ ILLIT เพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กันนะครับ 안녕.